นี่ครับ เอากุหลาบมาไล่แดดติดแล้วครับ โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับ ช็อตเหยียบ ติดไวครับ เดี๋ยวไปเอามาลงให้ดูนะครับ โอ้ย ขึ้นแป๊บเดียวครับ หันหลังมาถ่าย ถ่ายบ่ทันครับ ไงครับนกตัวนี้ โอ้ นะครับ ยกไกลๆ พุ้นครับ ผมย่างมารถ ว่าจิมาเอาขากล้องแม่สาวไปขึ้นกล้องนะครับ หันกลับไปเขาติดแล้วครับ โอ้ ถ่ายบ่ทัน ช็อตเหยียบก็ยังบ่เห็น เข้าไวครับตัวนี้ ครับ ว่างหันมีสายเข้าครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับ กุหลาบเฮ็ดได้แล้วครับ กุหลาบ เพิ่งถ่ายขนเต็มครับ เพิ่งเต็มครับ เพิ่งเต็ม ไล่แดดครับ เมื่อวานนี่ออกบ่ได้จักแต้มครับ กุหลาบ มีแต่นึก เจอแต่นกเหนียวๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง เพนียดใหม่ครับ มื้อนี้พากุหลาบมาเจิมเพนียดใหม่นะครับมื้อนี้ เพนียดเพิ่งรับมาจากอาจารย์กฎครับ อาจารย์กฎเพิ่งให้มาครับ ตัวแรกครับ เจิมเพนียดใหม่ เอ้ย ปลดจุรถครับ บ่ได้เห็นช็อตเหยียบด้วยครับมื้อนี้ เพราะว่าผมเอากุหลาบขึ้นแล้ว ผมเอาย่างไปเอาขากล้องมาขึ้นครับ แต่เหยียบยังถ่ายบ่ทันแล้วครับ เพิ่นเข้าไวครับตัวนี้ เข้าปุ๊บเหยียบเลยครับ นี่จะเลยครับ นี่ เพนียดใหม่นะครับ เพนียดใหม่ ขางนี่เป็นเสือตบตูดครับ ขางนึงเป็นกระหังครับ เจิมกุหลาบนะครับ ไปรับมาเมื่อเช้าครับ เพนียด อาจารย์กฎแบ่งให้มาเล่นครับ นะครับ เอากุหลาบมาก็ใส่รถมานะครับ ใส่กรงเข้ามา บ่ได้ใส่เพนียดครับ มาเอาเพนียดอยู่บ้านอาจารย์กฎครับ นะครับเดี๋ยวผมปลดให้เบิ้งครับ ล่มก็เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี่ล่มทวนเลยครับกล้อง โอ้ ครับใส่แม่ครับแป๊บนึง ครับเบิ้งครับกดให้เบิ้ง ติดยางไว้ครับเสียงไงตัวนี้ครับ นกกุกเดียวครับ นี่ครับ เบิ้งไล่ครับ แต้มแรกของพระเนตรใหม่นะครับ กุหลาบก็เพิ่งเต็มมาครับนี่ขนมาสมบูรณ์ดีครับเอากุหลาบเจ๊งเราเมื่อนี่ เอาทับหัว ปั๊บปั๊บปั๊บเอาลูกเร็วหัวแท้ ครับ โอ้ยนะครับ แข้งงามเลยครับเนี่ยเบิ้งแข้งครับ แข้งไงสันๆครับแข้งสันๆใหญ่ๆนะครับเสียงใหญ่ครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ พ่อน้องตาลนกเขาชาแนลเลยนะครับ สวัสดีครับ